คุณพ่อผมเป็นวิศวกรและเป็นนักธุรกิจ ผมเองก็เป็นวิศวกรและสืบทอดธุรกิจจากคุณพ่อ ปัจจุบันผมมีลูกอยู่ สาม คน ถ้าผมต้องการสอนลูกของผมให้รับช่วงต่อธุรกิจของผมนั้น ผมจะทำอย่างไร วันนี้ผมจะมาแบ่งปันให้ฟังครับ คุณพ่อผมเป็นวิศวกรและทำธุรกิจด้วยตัวของตัวเอง แล้วเขาได้ถ่ายทอดให้ผมซึ่งเป็นลูกชายคนโตนั้น ผมเองก็เรียนจบมาทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ และผมก็ทำธุรกิจที่รับช่วงต่อจากคุณพ่อของผม และผมก็มีลูกอยู่ สาม คน ถ้าวันนี้ผมจะต้องถ่ายทอดให้ลูกของผม รับช่วงธุรกิจต่อจากผมทำอย่างไรที่เราจะเอาประสบการณ์ของเราถ่ายทอดให้ลูกของเราที่เขาจะมีภูมิคุ้มกัน และสามารถจะทำธุรกิจต่อจากเราซึ่งเป็นคุณพ่อได้ ถ้าเป็นผมผมจะสอนลูกให้ระมัดระวังใน สาม ด้านนี้ด้วยกัน ด้านที่หนึ่งผมจะสอนลูกว่าเงินเป็นแค่เครื่องมือ เงินไม่ใช่เป้าหมาย เพราะฉะนั้นจงทำงานเพื่อเป้าหมาย อย่าทำงานเพื่อหาเงินครับ ผมยกตัวอย่าง เราจะต้องให้ลูกของเราค้นพบว่าจริง ๆ แล้วเป้าหมายในชีวิตของเขานั้นเขาต้องการจะเป็นอะไร แล้วเราค่อยหาเงินเพื่อสนับสนุนเขาให้ไปถึงเป้าหมายนั้นได้ ตัวอย่างเช่น ถ้าวันนี้ลูกของเราต้องการที่อยากจะเป็น Smart Farmer เขาอยากจะเป็นคนทำเกษตรแบบ Smart Farmer หรือทำฟาร์มเลี้ยงปลาแบบ Smart Farmer เราจะต้องช่วยเขาให้วางแผนเพื่อที่จะเป็น Smart Farmer ที่ดีและที่เก่ง เอาความรู้หลายสิ่งหลายอย่างเทคโนโลยีต่างๆ เข้ามาบูรณาการเพื่อบรรลุไปถึงเป้าหมาย แล้วหลังจากนั้นเราค่อยมาดูว่าจะต้องใช้เงินลงทุนเท่าไหร่ เพื่อบรรลุเป้าหมายนั้นให้สำเร็จกันเป็นขั้นๆไป หรือถ้าวันนี้ลูกของเราอยากจะเป็น Social Enterprise หรือวิสาหกิจเพื่อสังคม ก็เขาจะต้องวางเป้าหมายว่าทำอย่างไร เพื่อเขาจะได้บรรลุการที่เขาจะทำธุรกิจไปด้วย และช่วยสังคม ช่วยชุมชนที่เขารักไปด้วย จากนั้นเมื่อเราวางแผนเสร็จปุ๊บค่อยดูว่าเราต้องการเงินเท่าไหร่ เพื่อบรรลุไปถึงเป้าหมายนั้นเป็นต้น เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้อย่าเพียงแต่คิดแต่ว่าทำอะไรก็ได้ขอให้ได้เงินก็พอ เพราะถ้าเราคิดแบบนี้แล้วเราจะหลุดจากเป้าหมายของเราจำไว้นะครับ เงินเป็นเครื่องมือเงินไม่ใช่เป้าหมายครับ ประการที่สองผมจะสอนลูกให้รู้ว่าอย่าก่อหนี้เราเคยได้ยินคำพูดที่ว่าเราอยากจะวางแผนดีๆ เพื่ออะไรครับ เพื่อจะสามารถกู้เงินก้อนโต และทำให้ความฝันของเรานั้นเป็นจริง แต่ผมอยากจะแนะนำในยุคนี้เราอย่าก่อหนี้ไม่ว่าจะเป็นหนี้บัตรเครดิต หรือหนี้ของธนาคาร หรือหนี้ของญาติพี่น้อง หรือหนี้ของหุ้นส่วนเพราะอะไรครับ เพราะว่าลูกหนี้อยู่ใต้เจ้าหนี้เสมอ การที่เราเป็นหนี้ใครเราจะไม่สามารถเป็นตัวของตัวเอง แต่ถ้าวันนี้เราจำเป็นที่จะต้องก่อหนี้จริง ๆ แล้วแล้วก็ผมแนะนำว่าให้เราก่อหนี้อยู่ในวิสัยที่เราควบคุมได้ โดยเฉพาะในยุคนี้เราต้องระมัดระวัง เราอย่าก่อหนี้ที่ประเภทที่เรียกว่าเอาบ้านไปจำนอง เอารถไปจำนอง หรือการลงทุนที่เรียกว่าเทหมดหน้าตักเพราะในยุคนี้หลายสิ่งหลายอย่างนั้นเกินกว่าความควบคุมของเรา เพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำธุรกิจในยุคนี้ อย่าเริ่มต้นธุรกิจด้วยการก่อหนี้ครับ และประการที่ สาม ถ้าผมจะสอนลูก ผมจะสอนลูกว่าให้ทำธุรกิจแบบกระจายความเสี่ยง เราเคยได้ยินคำพูดของคนรุ่นใหม่หลายๆคนที่ว่าเขาอยากที่จะนะทำธุรกิจร้านอาหารที่ดี แล้วเขาก็วางแผนปัจจุบันว่าเออปัจจุบันเขาจะเปิดหนึ่งล้าน และปีหน้าเขาจะเปิดอีก สองสาม ล้าน และก็ปีถัดไปเขาจะเปิดเป็นแฟรนไชส์ให้ครอบคลุมทั้งประเทศ ถามว่าวางแผนดีไหมวางแผนดี แต่ในยุคของโควิด สิบเก้า นี้ สิ่งที่เราต้องระมัดระวังก็คือว่าเราอย่ามุ่งทุ่มทั้งหมดไปเพียงเป้าหมายเดียวเท่านั้น แต่เราจะต้องกระจายความเสี่ยง การกระจายความเสี่ยงหมายความว่าเราจะต้องมีแผนสำรองครับ เราจะต้องมีก๊อกสอง มีก๊อกสาม ถ้าเกิดแผนนี้ไปไม่ได้ เราจะต้องมีแผนสำรองที่สอง และแม้กระทั่งแผนสำรองที่สาม เพื่อที่ว่าจะสามารถอยู่รอดได้ในยุคปัจจุบันครับ ผมยกตัวอย่างครับ ผมมีเพื่อนคนหนึ่ง เขาเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง ในช่วง สองสาม ปีมานี้ งานก่อสร้างก็ลดลงมาเรื่อยๆ แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งผมได้มีโอกาสไปพบเขา ผมพบว่าเขากำลังก่อสร้างอพาร์ตเมนต์อยู่ หรือหอพักให้เช่า ผมก็ถามเขาว่า เออทำไมถึงเปลี่ยนจากผู้รับเหมาก่อสร้างมาเป็นทำหอพักให้เช่าล่ะครับ เขาบอกผมว่าในบริษัทของเขา เขามีวิศวกร เขามีสถาปนิก เขารู้ว่าเขาจะต้องซื้อวัสดุก่อสร้างที่ไหน ที่ทำให้ต้นทุนของเขาถูกที่สุด และเขารู้ว่าเขาจะต้องออกแบบแบบไหน เพื่อให้อพาร์ตเมนต์ของเขานั้นใช้ประโยชน์ใช้สอยได้ดีที่สุด ดังนั้นในช่วงที่ธุรกิจของเขาก่อสร้างเขาก็ยังทำไป แต่เขาก็ได้เปิดธุรกิจหอพักให้เช่า เพื่ออะไรครับ เพื่อว่าในแต่ละเดือนเขาจะมีรายได้แบบ passive เข้ามา เป็นรายได้ที่จะสามารถ cover ค่าใช้จ่ายพื้นฐานในแต่ละเดือนของเขาครับ เพราะฉะนั้นในธุรกิจปัจจุบันนี้การกระจายความเสี่ยงก็เป็นสิ่งที่เราต้องคำนึงต้นๆ ดังนั้นวันนี้ถ้าเราเป็นคุณพ่อและเราต้องการสอนลูกเราให้ทำธุรกิจ สาม สิ่งเป็นสิ่งที่เราต้องเน้น ประการแรก อย่าวางเงินเป็นเป้าหมาย เงินเป็นแค่เครื่องมือ ดังนั้นจงทำงานเพื่อบรรลุเป้าหมาย ไม่ใช่ทำงานเพื่อหาเงิน ประการที่สอง อย่าทำธุรกิจโดยเริ่มต้นด้วยการก่อหนี้ แต่จงเริ่มต้นทำธุรกิจแบบค่อยเป็นค่อยไป และถ้าจำเป็นต้องก่อหนี้ให้อยู่ในวิสัยที่เราควบคุมได้ และประการที่สาม ถ้าเราจะเริ่มต้นทำธุรกิจอย่าทุ่มไปทางด้านใดด้านหนึ่งเท่านั้น แต่เราต้องมีแผนสำรอง สอง และ สาม เป็นการทำธุรกิจแบบกระจายความเสี่ยง วันนี้เราได้ถ่ายทอดแนวความคิดในการทำธุรกิจในยุคนี้ให้กับลูกๆของเราแล้วหรือยังครับ